วันที่ 28 มีนาคม 2568 นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบ นางบุษรินทร์ มีสัตย์ และคณะศึกษานิเทศก์ ดำเนินกิจกรรมโครงการการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงแก้ไขพุทธศักราช 2566 และกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น และการพัฒนาครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก active learning สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 3R 8C ครั้งนี้ ดร.ยันยง ผิวอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ได้ลงพื้นที่ร่วมให้คำปรึกษา แนะนำ แก่ครูผู้บริหารสถานศึกษาในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นไปตามบริบท ส่งผลต่อผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ อำนวยการสถานที่ในการพัฒนา ณ โรงเรียนบ้านจาน บริหารงานโดยนางปัญญาดา แผงฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจาน การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหารครูให้ความร่วมมือและมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมรับการพัฒนาในครั้งนี้เป็นอย่างดี
โอ้ โอ้ โอ้ย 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 มาจากไสเดล่ะ หรือเทวดาปั้นแต่ง มาพ้อหล้าคำแพง ผู้งามแฮงแท้เด้น้อง ใจประสงค์หมายสร้าง อยากได้นางไปซ่อนบอน คิดอยากมีคู่ซ้อน สิพอได้บ่ละนาง แนมเบิ่งจนตาค้าง น้องก็ยังบ่ยิ้มใส่ หรือน้องหล้าคนไข้นั้นมีคนอยู่เฮียงข้าง คันว่าบุญ
นิเทศดีมีความสุข บ้านจาน
ขอซอยอยู่ได้เฮียงน้องแน่กะไค